สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีก1คันนะครับ5ประตูสปอร์ตค่าย Mazda นะครับคันนี้ Mazda 2 ปี 2015 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ประหยัดมากๆนะครับ20 กิโลลิตรโดยประมาณคันนี้เป็น Mazda 2 ดีเซล5ประตูดีเซลมาแล้วครับรถสมบูรณ์มากๆครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำมือเดียวป้ายแดงปี 2015 239,000 บาทนะครับคันนี้ผ่อน 5,000 ต้นๆผ่อน 6 ปีใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับรถสวยๆแล้วก็ประหยัดด้วยครับเป็น 5 ประตูสปอร์ตค่าย Mazda 2 ปี 2015 Mazda 2 Skyactiv รถโดยรวมคือสวยครับไมล์ประมาณ 135,000 กิโลเมตรประหยัดสุดๆนะครับประมาณ 20 กิโลต่อลิตรรถโดยรวมสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนใครกำลังหารถใช้งานนะครับเน้นประหยัดก็ลองมาชมดูได้ครับมาเลยครับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมีบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยใครสนใจอยากได้ใช้งานรถพร้อมรถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้ครับตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ตมีนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Mazda 2 นะครับภายในสวยๆเลยครับนี่นะครับเบาะหนังสภาพงามๆไมล์แท้มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ 135,000 กิโลเมตรรถสวยรถประหยัด5ประตูสปอร์ตมาแล้วสีขาวสวยตามเทรนด์นิยมใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับภายในสวยสะอาดเบาะหนังระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับรถสภาพพร้อมมากๆนะครับเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ดีเซลเทอร์โบครับคันนี้เป็นดีเซลเทอร์โบรถโดยรวมคือสวยพร้อมมากๆนะครับจัดส่งทั่วไทยได้เลยครับนี่เลยครับฝากไว้ด้วยใครกำลังหารถใช้งานฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับกำลังหามาฝากอีกเยอะๆเลยครับช่องนี้คัดรถสวยนำมาฝากที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ push start นะครับสำหรับคันนี้พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนี่เบาะหนังรถเดิมรถดีคัดแล้วเช็คแล้วสมาชิกมาลองขับได้เลยอยู่มีนบุรีกรุงเทพอยากได้รูปเพิ่มเติมอยากได้รับข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์สอบถามเข้ามาได้เลยนี่ครับพร้อมมากๆรถสวยๆรถดีๆ push start นะครับชมเช็คทดลองขับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใครหารถใช้งานชอบค่าย Mazda 2 5 ประตูและก็ประหยัดด้วยครับเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบอัตราการกินน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ 20 กิโลลิตรโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบการใช้งานนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาได้เลยรถสวยรถดีคัดเช็คเรียบร้อย5ประตูสวยๆเนียนๆฝากไว้ด้วยครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำใครชอบถูกใจชมเช็คทดลองขับได้เลยสภาพแบบนี้หาไปใช้งานคุ้มมากๆครับ 239,000 บาทโทรเจรจาโทรสอบถามเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับขอบคุณครับ รถเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆ สภาพพร้อม เอกสารครบ ถูกใจเน้นโทรเจรจา มาชมได้ มาเช็คได้ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จัดส่งให้ได้นะครับ เพราะรถคันนี้ก็เดิมๆนะครับ ไมล์ก็แท้ 135,000 กิโลเมตร เป็นมือเดียวป้ายแดงปี 2015 รถประหยัดใช้งานได้ ดูแลดี ดูแลถึง ฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเครื่องดีเซล ในรถเก๋งรถเล็กเนี่ยดีเซลจะหาได้น้อยมากๆนะครับ ก็จะมีค่ายมาสด้าเนี่ยนะครับทำออกมา ใครถูกใจนะครับ ชมเลยเช็คเลยทดลองขับได้เลย ขอบคุณครับ